ครับสำหรับปัจจัยนะครับที่ทำให้เกิดที่ที่ทำให้เกิดโรคพืชนะครับ คือการที่เราปลูกพืชนะครับมันก็มีประมาณ อ่ะสี่ปัจจัยนะครับคือการเกิดโรคพืชนั้นมีอยู่สี่ปัจจัยอย่างด้วยกันนะครับคือหนึ่งก็คือพืชอาศัยนะครับคือพืชอาศัยก็คือพืชที่เราปลูกครับ คือพืชอาศัยนี่จะเป็นพืชที่อ่อนแอนะครับต่อการเข้าทำลายของเชื้อนะครับสาเหตุโรคซึ่งซึ่งลักษณะความอ่อนแอนี้นะครับอาจจะทำจากปัจจัยในในต้นพืชเช่น ลักษณะพันธุกรรมนะครับที่ท่านเอามาปลูก ที่ไม่มีความต้านทานต่อโรคเปรียบเทียบกับคนนะครับถ้าเปรียบเทียบกับคนก็คือไม่มีภูมิคุ้มกันนั่นเองนะครับหรือปัจจัยภายนอกเช่นสภาพอากาศธาตุอาหารในดินการถูกแมลงศัตรูและวัชพืชรบกวนนะครับ ส่วนที่สองนะครับคือเชื้อโรค เชื้อโรคนะครับจะต้องเป็นเชื้อโรคที่มีความรุนแรงและแข็งแกร่งนะครับสามารถเข้าทำลายพืชได้เร็ว ถ้าเป็นแบคทีเรียก็สามารถสร้างเชื้อได้อย่างรวดเร็วหรือถ้าเป็นเชื้อราก็ ก็ต้องสร้างสปอร์ได้เร็วครับและแรงพร้อมที่จะทำลายพืชที่ท่านปลูกตรงนั้นนะครับแล้วก็อันที่สามนะครับก็คือสภาพแวดล้อม จะต้องเป็นสภาพแวดล้อมที่เหมาะสม ต่อการสนับสนุนให้พืชอ่อนแอครับหรือแพร่กระจาย ได้แก่ปริมาณน้ำฝนน้ำค้าง ความชื้นลมชนิดชนิดของดินนะครับและก็ธาตุอาหารและก็แสงสว่างครับถ้าฟ้าไม่เปิดไม่มีแสงสว่างอันนี้คือ พืชของท่านจะเป็นโรคได้ง่าย ซึ่งสภาพแวดล้อมเหล่านี้นะครับต้องเกิดขึ้นจากภูมิอากาศโดยแท้จริงเท่านั้นนะครับ ครับซึ่งทั้งสามอย่างนี้นะครับ ถ้ามารวมกันแล้วคือมันเป็นสามองค์ประกอบนี้จะต้องมาประกอบกันในช่วงต้องมีเวลาครับเป็นเวลา มีเวลาเพียงพอสำหรับการเจริญเจริญเติบโตของเชื้อโรคและความรุนแรงของเชื้อนะครับให้ครบวงจรและสถานที่ ซึ่งจะทำให้โรคนั้นแพร่กระจายไปได้เร็วครับ สภาพแวดล้อมนะครับเป็นหลักไม่ว่าฝนตกปล่อยๆอากาศเริ่มหนาว ครับ ครับส่วนโรคราน้ำค้างพบทั่วไปนะครับในในแหล่งปลูกต่างๆที่มีความชื้นสูงนะครับเป็นโรคที่ระบาดทำความเสียหายได้มาก โรคเกิดได้ทั้งที่ใบผลกิ่งก้านต่างๆครับทำให้เซลล์ตายใบร่วงผลผลิตคุณภาพต่ำนะครับต้นอ่อนแอและก็แคระแกร็นนะครับ ต้นอ่อนอาจจะตายได้หากสภาพแวดล้อมไม่เหมาะสมพืชอาจได้รับเสียหายถึง ห้าสิบถึงเจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับไม่ว่าจะเป็นนะครับโรคราน้ำค้างในองุ่นนะครับ อันนี้ก็ใบใบองุ่นนะครับ ระยะใบเขียวอ่อนปรากฏจุดสีเหลืองด้านบนนะครับ ใบองุ่นบางสายพันธุ์อาจเป็นจุดจุดขนาดที่ไม่ที่ที่ต่างกันนะครับก็คือ ด้านใบตรงกันข้ามจุดเหลืองจะพบปุ๋ยสีขาวของเชื้อราเป็นจำนวนมากครับในในสภาพอากาศที่แห้งแล้ง เป็นระยะเวลานานหรือได้รับการฉีดฉีดพ่นควบคุมเชื้อราปุ๋ยสีขาวของเชื้อรามักฟอเองแห้งไปเองนะครับ คือองุ่นบางพันธุ์อาจจะ โรคถูกจำกัดโดยเส้นมีลักษณะเป็นจุดเหลี่ยมนะครับ เชื้อราที่ช่อดอกอาจจะมีปุ๋ยสีขาวครับจับ จับดอกแห้ง แล้วก็ร่วงอย่างรวดเร็วนะครับเชื้อราทำให้ให้ให้ผลนะครับผลที่ที่ออกมาจะอ่อนฝ่อจับลงแล้วก็ร่วงนะครับและอีกตัวหนึ่งก็คือครับราน้ำค้างใน ในแคนตาลูปนะครับ ราน้ำค้างในแคนตาลูปนี่นะครับก็อาการจะคล้ายๆกันนะครับก็คือจากจุดแผลสีเขียวซีดก่อนนะครับแล้วก็จะค่อยๆขยายโต เป็นสีเหลืองและมีขอบเขตเป็นเหลี่ยมครับตามแนวขณะเดียวกันนะครับ หากความชื้นในอากาศสูงเช่นในระยะที่มีฝนหมอกที่ผมบอกมาข้างต้นนะครับ ทางด้านใต้ใบครับตรงจุดที่แผลเกิด จะพบกลุ่มของเส้นใยนะครับและสปอร์ของเชื้อสาเหตุ ครับเป็นผงสีเทาครับ อันนี้ก็อีกตัวครับก็คือราน้ำค้างในกุหลาบ อันนี้ก็เป็นเป็นเป็นเยอะครับ คือการทำลายนะครับคือจะแสดงบนที่ใบกิ่งคอดอกกลีบกลีบเลี้ยงและก็กลีบดอกนะครับ การเข้าทำลายจะจำกัดที่ส่วนอ่อนส่วนอ่อนหรือส่วนที่ยอดนะครับ ครับอันนี้ก็จะจะเข้าทำลายได้ง่ายในเขตในในในโรคของราน้ำค้างครับส่วนอีกตัวนะครับก็คือราน้ำค้างในข้าวโพดครับ คือในข้าวโพดนี่ก็จะเป็นนะครับอย่างวันนี้ผมก็ เอารูปเก็บให้ท่านมาดูหน่อยนะครับ ก็ราน้ำค้างในข้าวโพดนะครับเป็นแถบสีเขียวนะครับอ่อนสลับสีเขียวแก่ ตัวนี้คือเป็น แต่ถ้าเราเห็นก่อนหรือป้องกันก่อนอันนี้ชุดป้องกันเดี๋ยวผมจะบอกทีหลังนะครับ ครับครับใบแถบสีเขียวอ่อนสลับกับสีเขียวแก่ครับอาการของโรคน้ำค้าง ครับสำหรับข้าวโพดนะครับ เอาทีนี้ก็เหมือนที่เขาประกาศนะครับอย่างพวกผักครับกะหล่ำผักกาด ปลายหนาวต้นร้อนกลางคืนเย็นกลางวันแดดแดดแรงครับเตรียมมือรับ การระบาดของโรคน้ำค้างเลยครับเชื้อสาเหตุที่ผมบอกครับโรคน้ำค้างเนี่ยจะขยายพันธุ์โดยสปอร์ครับซึ่งจะแพร่กระจายโดยลมและฝนนะครับลักษณะของโรค ในแรกเริ่มแรกแผลเป็น ใบพืชจะมีรูปร่างไม่แน่นอนครับบางครั้งเราก็คิดว่า พืชเราจะไปโดนบางสิ่งบางส่วน แต่ถ้าเราได้สังเกตพืชดีๆนะครับเป็นแผ่นสีเหลืองบนใบอ่อนหรือใบเลี้ยงของต้นกล้าพืชเมื่อแผลพัฒนามากๆครับ ขึ้นเชื้อจะสร้างสปอร์บนใต้ใบครับ ครับนี่ครับก็ผมจะเอารูปมานะครับ ที่อันนี้ใบคะน้าแล้วก็ระยะเบี้ยของ ของผักขาวขาวปลีนะครับอันนี้อายุประมาณห้าวันนะครับ ที่ผมวงวงเล็บอยู่นะครับก็คือมันเริ่มเหลืองนะครับพอเริ่มเหลืองนะครับการสังเกตของโรคได้ตั้งแต่ระยะเริ่มต้นนะครับจะมีประโยชน์ต่อเกษตรกรนะครับในการวางวางแผน และการป้องกันกำจัดได้อย่างมีประสิทธิภาพเพราะฉะนั้นนะครับเราจึงต้องรู้ว่าอาการเริ่มต้นของโรคราน้ำค้าง จะมีลักษณะเป็นจุดเล็กๆสีเหลืองบนด้านบนของใบพืชหลังจากนั้นแผลจะพัฒนาเป็น ที่มีเส้นใยและสปอร์ด้านใต้ใบครับถ้าเราพลิกดูด้านใบนี่ครับคือ คือใบ อย่างซ้ายมือสมก็คือ คือบนใบนะครับแล้วก็ถ้าการรุนแรงปุ๊บสีของใบจะเปลี่ยนเป็นสีน้ำตาลครับก็เริ่มมีสปอร์ขาวๆดังตามที่รูปที่ผมเห็นนะครับ เชื้อโรคนี้ครับสามารถเจริญเติบโตได้ถึงระยะการสปอร์ก็จะทำให้โรคแพร่กระจายได้มากขึ้นนะครับ ก็เหมือนที่ว่าครับทั้งลมและน้ำ ทั้งฝนหรือการให้น้ำทางสปริงเกอร์สปริงเกอร์นี่ถ้าช่วงอากาศอย่างนี้ถ้าให้นะครับโรคจะแพร่กระจายได้เร็วมากนะครับ อันนี้ถ้าทางวิธีก็ ต้องต้องใช้วิธีป้องกันนะครับที่ป้องกันในเรื่องช่วงสุดท้ายนะ อ่าในโรคอากาศขาวปีครับ ก็มีหมดครับ ครับส่วนฟักทองนะครับส่วนฟักทองที่กล่าวมาข้างต้นนี่คือ ส่วนมากก็ยังไม่ค่อยพบมากครับพบมากแต่บางทีก็ฟักทองออกลูกใหญ่แล้ว ส่วนมากนี่กับโลกนี่ ก็มีแค่แค่ลดจำนวนเรื่องความความหวานความอะไรนะครับแต่ว่าความเป็นเป็นที่ลูกติดติดแล้วเนี่ยคือฟักทองจะไม่มีปัญหา จะเป็นเฉพาะใบอาจจะเป็นใบในช่วงที่ฟักทองติดลูกแล้วติดลูกใหญ่แล้วอันนี้เกษตรกรจะไม่ค่อยมีปัญหานะครับ ทีนี้ที่จะเป็นหนักนะคือคือจะเป็นที่ตระกูลตระกูลแตงนะครับ ตระกูลแตงกวา พวกแตงกวาไอแตงไทยไอแคนตาลูปนะครับอันนี้จะเป็นหนักนะครับไม่ว่าจากการบนใบนะครับเพราะว่าไอการทำลายของเชื้อรานะครับสามารถทำลายเฉพาะใน เกิดเป็นพื้น พื้นสีเหลืองครับบนใบครับด้านหลังที่ที่ผมเอารูปให้นะครับ อาการหลังใบก็จะเป็นก็จะเป็นเริ่มออกสีน้ำตาลนะคือคือการ ที่เราพลิกก็จะมีสปอร์สีขาวนะครับจะให้เราเห็นนะครับ จากนั้นสีเหลืองนะครับก็จะเป็นสีน้ำตาลนะครับโดยเริ่มเปลี่ยนจากกลางแผลนะครับ ออกไปนะครับมักจะเกิดในเขตใน ความที่มีอุณหภูมิที่อบอุ่นและก็เขตร้อนนะครับซึ่งที่มีปริมาณน้ำฝนและน้ำค้างพอเพียงกับระยะที่เกิดโรคระบาดของโรคนี้นะครับ สภาพอากาศนะครับ ต่อการเจริญเติบโตของเชื้อคือครับถ้าอุณหภูมิที่ สิบหกถึงยี่สิบสอง องศานะครับ ความชื้นสูงนะครับจะทำให้มีการระบาดของโรคอย่างรวดเร็วทำให้ใบของแตงครับแห้งจะทำให้ต้น บางต้นนี่คือถ้าแห้งมากก็จะตายอย่างรูปสุดท้ายที่ผมดูขวามือผมนะคือจะทำให้ให้ต้นตายเลยนะครับเพราะว่าถ้าถ้าเราไม่มีการป้องกัน จะก่อให้เกิดความเสียหายรุนแรงครับทั้งในสภาพการปลูกในในแปลงเปิดหรือในโรงเรือนหรือในสภาพการปลูกแบบอื่นในผู้ ไม่ว่าท่านจะปลูกแบบวิธีไหนนะครับ นี่ครับโรคโรคราน้ำค้างอันนี้ในแตงไทยนะครับ โดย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 ตอนต้นนะครับเราจะพบว่าจุดสีน้ำตาลนะเหมือนที่ผมบอกว่า ติดสีน้ำตาลหรือเหลืองครับจุดเล็กๆแล้วค่อยๆขยายนะครับใหญ่ขึ้นเป็นเป็นเป็นพื้นสีเหลืองนะครับ ส่วนใหญ่นะครับถ้าที่ใบแตงเราจะพบที่ใบล่างครับหรือใบแก่หรือที่โคนเถานะครับ ในเช้าเวลาในเช้ามืดนะครับจะเห็นเส้นเส้นใยสีเชื้อราสีสีออกขาวๆที่หลังใบนะครับ ขอบใบจะม้วนและร่วง พื้นสีเหลืองไอ้ที่ที่ที่เป็นนะครับ จะค่อยเปลี่ยนเป็นสีน้ำตาลโดยเริ่มเปลี่ยนจากแกนกลางแผลออกไปนะครับ ส่วนในเมลอนและแคนตาลูปและแตงโมนะครับ ถ้าออกผลแล้วนะครับคือจะทำให้ความหวานเนี่ยนะครับ คือมันลดลงนะครับ ทีนี้พอพอเรา เจอแล้วใช่ไหมครับ เจอว่า ในสวนของท่าน ไอเป็นเป็นโรคราน้ำค้างนะครับ ขั้นตอนที่ที่หนึ่งนะครับท่านต้องตัดแต่งกิ่งและต้นใหญ่ยอดอ่อนตายอดและตาข้างที่เป็นโรคนะครับ และก็ควรฉีดพ่นยากำจัดเชื้อราครับตั้งแต่เริ่มแสดงอาการที่เห็นว่าจุดเหลืองเล็กๆนะท่านฉีดเลยหรือไม่ท่านต้องไม่ต้องรอให้ว่า พบจุดสีเหลืองครับท่านฉีดเลยนะครับ คือฉีดคือการป้องกันเหมือนเราฉีดวัคซีนนะครับ แล้วคืออีกอีกอย่างในสิ่งที่ท่านที่ไม่ควรนะครับ คือ การแพร่ระบาดของโรคน้ำค้างนะครับคือท่านต้องงดการฉีดพ่นปุ๋ย ช่วงที่โรคระบาดครับหรือ ห้ามรดน้ำบนใบที่เป็นโรคครับเพราะเชื้อโรคตัวนี้มันมีสปอร์แล้วมันก็จะ ไปกับตามน้ำนะครับหรือไม่ว่าลมอะไรปลิวมาก็ไปตามน้ำโดยเฉพาะการให้น้ำโดยระบบสปริงเกอร์นะครับ ทีนี้นะครับการป้องกันโรคโรคน้ำค้างนะครับ อันที่หนึ่งนะครับท่านต้องกำจัดวัชพืช ไม่ว่าแตงที่เป็นและต้นต้นที่งอกหรือหลงเหลือจากการเก็บเกี่ยวให้หมดนะครับจากบริเวณแปลงที่ท่านจะปลูกนะครับ เมื่อมีปรากฏ ไอปรากฏว่ามีมีโรคเกิดขึ้นในแปลงปลูกให้รีบป้องกัน ป้องกันการระบาดเพื่อรักษาต้นที่ยังดียังดีอยู่ครับโดยการใช้ใช้สารเคมีนะครับ อันนี้ท่านต้องใช้นะครับอ่ะทีนี้ผมก็จะมาแบ่งเรื่องของของสารเคมีนะครับ สารเคมีนะครับ ก็คือเราก็จะแบ่งเป็นเป็นสองกลุ่มนะครับ คือกลุ่มที่หนึ่งนะครับคือสารเคมีที่ออกฤทธิ์แบบแบบสัมผัสนะครับคือเป็นสารสารเคมีกลุ่มนี้เมื่อฉีดพ่นลงต้นพืชแล้วครับจะปกคลุม ผิวพืชภายนอกครับยับยั้งการเจริญเติบโตของเชื้อราหรือยับยั้งการสร้างสปอร์บริเวณที่สัมผัสโดยตรงครับเป็นสารที่ใช้แบบป้องกันก่อนที่พืชจะติดเชื้อ สารกลุ่มนี้มีมีประสิทธิภาพในการป้องกันกำจัดโรคได้กว้างขวางนะครับออกฤทธิ์ได้หลายจุดนะครับเพราะไปเคลือบที่ใบ ครับส่วนสารเคมีอีกชุดหนึ่งครับคือสารเคมีชนิดดูดซึมครับ สารเคมีชนิดนี้ครับเมื่อฉีดลงบนพืชแล้วจะถูกดูดซึมเข้าไปในภายในเนื้อเยื่อพืชนะครับและสามารถเคลื่อนย้ายไปยังส่วนต่างๆได้เหมาะสำหรับการรักษาพืชที่เพิ่งเริ่มเป็นโรคนะครับเพราะจะรักษาไปตามที่เป็นจุดที่พืชกำลังเป็นที่หรือได้รับโรค จากสปอร์ของไอราน้ำค้างนะครับ ครับส่วน ส่วนการป้องกันนะครับที่ผมจะมาแนะนำวันนี้นะครับก็ของบริษัทยูนิไลฟ์ของเราก็มีนะครับ คือการป้องกันนะครับโรคราน้ำค้าง คือป้องกันก่อนเกิดโรคนะครับ ตัวที่หนึ่งนะครับก็คือ ไมโครบูคอปครับ ตัวนี้ครับถ้าท่านป้องกันก็ใส่ประมาณยี่สิบกรัม ตัวนี้ครับกำจัดได้ทั้งเชื้อแบคทีเรียและเชื้อราสาเหตุของโรคพืชนะครับและก็ป้องกันและกำจัด ได้หลายโรคครับ ในตระกูลแตง แล้วก็มะนาวส้มโออะไรนี้ได้นะครับ คือจับติดใบพืชได้ดีเยี่ยมครับสู้ฝนทนการชะล้างครับ ละลายน้ำง่าย ไม่อุดตันหัวฉีดนะครับไม่กัดลูกสูบและเครื่องพ่นสายใช้ผสมกับสารกำจัดศัตรูพืชอื่นๆได้นะครับไม่ว่าท่านจะบวกสารกำจัดแมลงอันนี้ก็ได้ครับ ส่วนอีกตัวนะครับก็คือบิดโทครับ บิดโทนี่ครับ ส่วนอีกตัวนะครับก็คือบิดโทครับ บิดโทตัวนี้นะครับ คือถ้าชื่อสามัญก็คือโพพิเนต เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้คือฉีดฆ่าเชื้อล้างล้างเชื้อโรคนะครับยาใช้ภายนอกนะครับ อันนี้นะครับป้องกัน ป้องกันโรคราน้ำค้างได้ดีมากนะครับหรือไม่ไม่ไม่ใช่เฉพาะแค่ราน้ำค้างนะครับ ไม่ว่าโรคเน่าเหี่ยวหรือทุกโรคนะครับ ฉีดตัวนี้ไปเลยนะครับบิดโทนะครับ ฉีดได้ครับป้องกันได้ที่ แล้วฉีดไปปุ๊บพืชจะเขียวนะครับเพราะว่าบิดโทนี้มันมีตัวซิงค์มีธาตุสังกะสีนะครับ ฉีดแล้วใบจะเขียวนะครับตัวนี้นะครับบิดโทที่ผมมาแนะนำวันนี้นะครับครับ ที่ผมบอกคือป้องกันโรคที่เกิดจากเชื้อรานะครับสี่ร้อยชนิดนะครับไม่ว่าจะเป็นเชื้อราแบบไหนนะครับคือตัวนี้ป้องกันเลยครับเคลือบที่ใบนะครับ และพืชผักจะไม่แพ้ไม่แพ้ยานะครับใบเขียวเร็วขึ้นนะครับเพราะว่ามีซิงค์นะครับ ทีนี้นะครับในเรื่องของส่วนของถ้าเราใช้ป้องกันแล้ว ถ้าป้องกันแล้วผมว่าบางส่วนก็ประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ มันก็จะเกิดทีนี้ก็เราก็จะมากำจัดนะครับมากำจัดในโรคราน้ำค้าง ทีนี้ผมก็มีตัวเลือกนะครับสี่ตัวเลือก ไม่ใช่ว่าให้ท่านต้องใช้ทั้งหมดนะครับท่านค่อยสลับเอาไม่ใช่ว่าจะวัดรัดโซนหรือแซซี่เมทาเล็กซิลสับรานะครับ อันตัวนี้ท่านเลือกใช้ได้นะครับอ้าวแซซี่นะครับตัวแรกเลยนะครับ เป็นสารป้องกันกำจัดโรคพืชในกลุ่มของเชื้อราได้หลายโรคนะครับ เก่งป้องกันกำจัดโรคนะครับ ได้ทุกสภาพอากาศเลยนะครับเซซี่นะครับไม่ว่าจะหมอกอากาศครึ้มน้ำค้าง นี่เก่งท่านท่านป้องกันกำจัดได้เลยนะครับตัวนี้ฉีดปุ๊บประมาณสองวันสามวันครับเชื้อราของท่านจะแห้งเลยครับเซซี่ครับ ครับและอีกตัวหนึ่งครับ ก็คือเมทาเล็กซิลครับ คือเมทาเล็กซิลคือเป็นดูดซึมนะครับป้องกันเชื้อราในดินนะครับ ไม่ว่าตระกูลพวกรากเน่าโคนเน่า ราน้ำค้าง ผงละเอียดนะครับ ทนต่อการชะล้างนะครับ หรือไม่อีกอย่างท่านก็สามารถคลุกเมล็ดก่อนที่ท่านปลูก หรือถ้าเป็นที่ต้นใหญ่หรือไม่ว่า จะเป็นพวกทุเรียนทั่วอะไรนี่ครับพันราดนะครับหรือก็ถากแล้วก็ทาตรงที่เกิดโรคได้ครับเมทาเล็กซิลครับ หยุดครับเมทาเล็กซิลนี่ใช้ดีเลยครับและอีกตัวหนึ่งครับก็คือรักโซน รักโซนนี้นะครับก็คือการป้องกัน การป้องกันรักษาโรคพืชจากเชื้อรา ก็ได้มากกว่าสี่ร้อยโรคเหมือนกันครับ คือถ้าท่านใส่น้อยเป็นหมอรักษาโรคทั่วไป แต่ถ้าท่านใส่มากเป็นหมอเฉพาะทางครับ คือถ้าเป็นโรคราน้ำค้างครับผมแนะนำให้ใช้รักโซนนะครับคือเป็นหมอเฉพาะทางที่รักษาเลยนะครับ ครับนี่คือสำหรับรักโซนนะครับ ครับเนี่ยครับผมก็เอาตัวอย่างมาให้ดูและอีกตัวหนึ่งครับที่เด่นเด่นมากเลยนะครับครับก็คือสับรา สับรานี่คือท่านก็ต้องบวกกับนีโอไฟไปด้วยนะครับ ครับเพราะนีโอไฟเนี่ยครับเขาบอกเพิ่มรากสร้างลำต้น แล้วก็ทำให้พืชของท่านนะครับทนทานต่อโรคครับ อันนี้ครับนีโอไฟนะครับสายด่วนต้านโรคนะครับสูตรศูนย์ยี่ห้า สิบห้านะครับ ครับนี่ที่ผมบอกว่าสับราเนี่ยครับ สับราก็ก็เหมือนที่เขาแนะนำนะครับ คือที่อยากแนะนำสับราก็ว่าเขาบอกว่าเป็นยาวิ่งยาวิ่งรักษาโรคโรคราน้ำค้างเลยนะครับมันวิ่งยังไงครับไม่ว่าท่านจะฉีดทางใบ หรือไม่ไม่ว่าท่านจะฉีดทางใบหรือท่านจะให้ทางน้ำหยด มันก็สามารถจะเอาจากทางรากขึ้นไปทางใบหรือทางใบลงทางรากได้เลยครับเป็นยาที่ ไม่ว่าท่านจะป้องกันหรือกำจัดนะครับใช้ฉับรา นี่ได้ได้ดีมากเลยครับคือสูตรใหม่ครับเนื้อละเอียดสารกระจายตัวได้ดีมากเลยครับ สับราครับหรือฟอสอีทิลอลูมิเนียมครับ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับส่วนที่เกษตรกร ท่านไม่ว่าบางพืชนะครับ บางครั้งก็เจอนะครับไม่ว่าจะเป็น เกี่ยวกับพริกนะครับ คือในเกี่ยวของพริกช่วงนี้ครับพริกพริกก็ราคาราคาก็เริ่มดีนะครับ ท่านก็อย่าปล่อยนะครับอย่าปล่อยให้พริกของท่านนะครับ ต้องเป็นโรคก่อน ผมก็เลยมีตัวแนะนำว่าท่านก็ต้อง ใช้เบนเอฟ หรือบิทโทนะครับอัตราก็ประมาณบิทโทก็สามสิบกรัมเบนเอฟก็สามสิบซีซีท่านป้องกันไว้ก่อนครับ อย่าทำให้โรคของท่านอย่าทำให้พริกของท่านติดโรคก่อน แล้วท่านก็เวลามันติดปุ๊บการแก้ครับไอ้โรคที่เป็นไอ้ไอ้เม็ดที่เป็นแล้วมันจะแก้ไม่หายอ่ะมันจะรักษาตัวต่อไปนะครับถ้าท่านเป็นแล้วท่านก็ใช้ครับสัปดาห์กับเซตซี่ครับตัวนี้ครับรับประกันนะครับหายครับ หรือไม่โรคในผักนะครับ ในตระกูลคะน้านะครับท่านก็ใช้ป้องกันไปเลยนะครับบิดโทหรือเป็นเอฟเหมือนเดิมครับ ครับสามสิบกรัมยี่สิบซีซีถ้าเป็นแล้วก็ครับเซตซี่สัปดาห์นี้ท่านก็เลือกใช้ครับ ท่านจะรอให้เป็นก่อนหรือท่านจะป้องกันก่อน ครับอันนี้ท่านเลือกได้ครับแต่ถ้าผมให้ผมแนะนำก็ให้ท่านป้องกันไว้ก่อนนะครับ คืออย่าให้โรคเป็นก่อนก็เหมือนเรานะครับเราก็ต้องฉีดวัคซีน ป้องกันถ้าเราแข็งแรงหรือต้นพืชแข็งแรงครับไม่ว่าโรคไม่ว่าอะไร มันก็จะเข้าพืชที่ท่านปลูก อันนี้ก็เข้ายากครับส่วนมากก็ก็เข้าไม่ได้ครับถ้าการป้องกันเหมือนที่ผมกล่าวมาครับ ใช่อันนี้ก็โรคราน้ำค้างในในผักครับคะน้าครับ สูตรป้องกันก็คือบิทโท หรือก็เบนเอฟนะครับก็ตัวตัวเก่านะครับและอีกตัวรักษาก็คือเซตซี่กับสัปดาห์นะครับ ครับ อ้าวข้าวก็เป็นนะครับแต่บางทีก็เป็นเป็นช่วงน้อยนะครับข้าว อันนี้เราก็ป้องกันได้ส่วนเกษตรกรบางท่านก็ถ้าเลือกก็ เหมือนจะเลือกป้องกันก่อนครับจะฉีดบิทโทคุมไปก่อนนะครับ หรือไม่ช่วงรักษาก็จะเลือกเป็นรัดโซน หรือสัปดาห์ครับ คือ คือทำยังไงก็ได้ครับหมุนนะครับเพราะว่าบิโทหรืออะไรตัวไหนที่ท่านจะฉีดชุดบำรุงครับท่านสามารถบวกไปได้เลยนะครับ ครับและอีกตัวหนึ่งนะครับที่วันนี้ที่ผมจะอยากไม่ให้ให้ท่านลืมใส่นะครับก็คือคัพเวอร์กีนะครับ ควรใส่ก่อนผสมสารเคมีทุกครั้งนะครับเพราะว่าคัพเปอร์กรีนตัวนี้นะครับ ปรับน้ำกระด้าง แผ่กระจายนะครับซึมลึกผนึกจับติดไปนะครับและสุดท้ายนะครับ เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมนะครับคัพเปอร์กรีนตัว ของยูไลตัวนี้นะครับปรับน้ำได้ครับ เวลาเกษตรกรเวลาบางท่านนะครับผสมผสมยาใช่ไหมครับ ท่านก็ลองเอาแป้งกับน้ำเปล่าแล้วก็เทดูนะครับการผสมยาถ้าท่านเทในถังถังฉีดยาของท่านเลย บางทีนะครับตัวยาบางตัวที่ท่านเอาไปฉีดอาจจะไม่ละลายน้ำได้ดีนะครับแต่ถ้าท่านใช้คัพเปอร์กรีนเนี่ยครับ รับประกันเลยครับยาของท่าน จะผสมเข้ากับน้ำได้ดีและส่วนตัวนี้นะครับปรับน้ำน้ำกระด้างนี้ได้เลยครับแล้วก็ ติดใบพืชได้ดีครับ ครับสำหรับผมวันนี้ก็ ก็ก็ดีใจนะครับที่ได้มา คุยกันเรื่องเรื่องโรคน้ำค้างในช่วง ช่วงนี้ก็อากาศก็เปลี่ยนแปลงนะครับช่วงนี้ก็มีฝน ท่านที่ปลูกแตงปลูกอะไรก็ ก็ควรป้องกันนะครับก็หวังว่าท่านจะได้ความรู้วันนี้ก็ ท่านไปปลูกพืชหรือขยายสายงานทุกที่นะครับ ครับผมก็สวัสดีครับผม